ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องเดี๋ยวเราจะเอานายไปปล่อยนะ ไปหาที่อยู่ใหม่นะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องจุ๊บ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 ไอ้ยะไอ้ยะจุ๊บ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 หิวข้าวแล้วสิ เดี๋ยวเอาไปปล่อยแล้วแหละไปหาที่อยู่ใหม่นะ อืมอืมร้อง <laughs> ไป ไปหาที่อยู่ใหม่กันดีกว่าเนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่เจ้าซน เจ้าชอบกัดสาย พี อี ดังนั้นเจ้าก็ต้องไปอยู่ที่ใหม่นะจ๊ะ ไปนะ ไปส่งน้องหนูไปอยู่ที่ใหม่กัน เช่นเคยครับที่เดิม อยู่ตรงนี้ ร้องใหญ่เลย เฮ้ยไม่ต้องร้องแหม แค่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่เอง แค่เขาเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้จะร้องทำไมเนาะ ทำเป็นร้องใหญ่เลย เหมือนเดิมครับวันนี้เราก็ไปเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้น้องหนูกัน แหม ได้มาตั้งแต่เมื่อคืนสองตัว หาที่อยู่ใหม่ให้น้องหนูกันดีกว่า ตอนเช้ามาผมก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็ รดน้ำสวน เอา ไดโว่ปั่นน้ำเสียบปลั๊กน้ำแล้วก็รดน้ำสวนเสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จแล้ว เพราะช่วงนี้ก็จะอยากจะรดน้ำเขาบ่อยๆทุกวันหน่อยเพราะว่า อากาศมันร้อนฝนไม่ตกแล้วอ่ะ รดน้ำบ่อยๆก็ดีนะเพราะว่าก็จะได้โตไวๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยทำหญ้าด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่กับสวนอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไปถ่ายคลิปที่หีบชะงกนะ เดี๋ยวดูว่า เอ่อถ้าไม่มีอะไรมากก็จะไปถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน เช่นเคยไป <laughs> รู้สึกว่าจะประมาณห้าตัวแล้วนะที่อยู่ตรงนี้นะครับเราก็ย้ายแหล่งที่อยู่ให้เขาเพราะว่า เขาอยู่ในสวนของเรานั้นโอ้โห กัดสายพี่หมดเลย ก็เลยเนรเทศเขาหน่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาปล่อยหนูกันนะฮะย้ายที่อยู่ให้เขานิดนึง ทุกวันนี้ก็ดักหนูไปเรื่อยๆนะฮะวันไหนว่างก็ดักแต่เมื่อคืนนี้ได้ตั้งแต่ตอนประมาณสี่ทุ่มละ ดักตอนประมาณห้าหกโมง ก็ ย้ายแหล่งให้เขาสักหน่อย เพื่อให้เขาได้มีที่อยู่ใหม่ จะได้ไม่ไปกัดสาย พี อี เรา ตรงไหนเอ่ยตรงนี้แหละเท่าที่จำได้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อาเจอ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 ที่เดิมครับนี่ เราก็ เอาน้องหนูมาปล่อยกันดีฟ่า สองตัว แน่เดี๋ยวเขาก็ไปโตอยู่ที่อื่นนะฮะ <laughs> มาปล่อยน้องหนูกันดีฝ่า แหมร้องใหญ่เลยครับดูดิร้องใหญ่เลยแหม สงสัยกลัวโดนแกง <laughs> ไม่แกงหรอก มาตัวแรก แหมแหมร้องใหญ่ร้องใหญ่ ไม่ต้องกลัว น่ะน่ะน่ะปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วปล่อยแล้วอ่ะไป ไปไป ไปแล้วไปปล่อยแล้วนั่นน่ะ ไปดิ เร็ว อืม ปล่อยแล้วเนี่ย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 ปล่อยแล้วเนี่ยเนี่ยปล่อยแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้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 วิ่ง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 เอาล้อเพื่อนเจ้าด้วยเร็ว ไอ้ตัวนี้ยังมัวแต่หลงหลงอยู่เอาไปเร็ว ไปเร็ว ไปไปไป เอาเอาเอาตัวนี้จะไปไหนเอาไปแล้ว โอ้ยตัวนู้นไปนู่นแล้วไอ้ตัวนี้ไปนี่แล้วนู่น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 เออเฮ้ย กลัวนะฮะกลัวเดี๋ยวเขาก็ส่งเสียงร้องแล้วเขาก็เรียกพวกกันแล้วก็ไปพร้อมกันที่นี่แหละเป็นที่ที่ผมปล่อยไว้ประมาณห้าตัวแล้วนะฮะโอเคปะเรากลับบ้านกันดีฟ้า เฮ้ย ปล่อยหนูครับ ดักได้แล้วก็เอามาปล่อยวันนี้ได้ประมาณตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ไปเราปล่อยน้องหนูเสร็จแล้วกลับบ้านกันดีกว่าโอ้ยอากาศร้อนมากเลย ดักทุกวัน ถ้าได้ทุกวันก็ดีเอาไปปล่อยเพราะว่าเขาจะได้มีที่อยู่ใหม่ ตรงนี้มีเหมือน เอ่อเป็นสระน้ำเนาะเป็นแบบคูน้ำเป็นสระน้ำนะฮะน่าจะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่น่าจะมีปลาให้กินอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีเหยื่อให้กิน ก็ถือว่า เดี๋ยวเขาก็โตนะฮะใครจะมาดักก็ดักต่อไป <laughs> แต่เราไม่ดักแล้วเราก็ดักเอาแค่มาปล่อยเฉยๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับตอนเช้าๆเช้ามาก็รดน้ำสวนเสร็จเรียบร้อย สองสาม ชั่วโมงเดี๋ยววันนี้จะลงไป ที่หมู่บ้านข้างในปากคลองหน่อยว่า มีใครจะออกทะเลไหมอยากไปถ่ายคลิปบรรยากาศแถวๆทะเลก็คือการออกเรือของชาวประมง อยากจะเอาถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่า วิถีชีวิตของชาวประมงนั้นน่ะเขาก็จะมี ความลำบากยากง่ายในการทำมาหากินของเขาเหมือนกันนะครับ เอาวิถีชีวิตแบบบ้านๆอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะว่า คนเราแต่ละคนเนี่ยนะครับนะฮะในการทำมาหากินมันไม่เหมือนกันอ่ามุมมองของการทำประมงเขาก็อีกอีกแบบหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศแถวๆบ้านผมเลย อย่างน้อยๆก็ประมาณสองกิโลนะฮะกว่าจะเดินกลับมาบ้านได้ก็คงจะนานอยู่พอสมควร <laughs> ก็ผมคิดว่าเขาคงเดินมาไม่ถึงหรอกเพราะว่า อย่างน้อยมันไกลนะฮะระหว่างทางเนี่ยเขาคงจะเจอที่อยู่ใหม่แล้วแหละนะฮะ โอ้อากาศเริ่มร้อนแล้ว โอ้ ตรงนี้เขาปลูกพริกกันเยอะเลย สวนพริก อ๋อซิ่งเลย อ๋อซิ่งเลย ผมไม่ค่อยกล้าขี่เร็วหรอกมอเตอร์ไซค์ผมจะขี่แค่ประมาณเนี่ยสี่สิบห้าสิบสามสิบสี่สิบอะไรแค่เนี้ยเพราะว่า กลัว <laughs> เคยล้มแล้วไอ้คันนี้เคยล้มตีลังกา มารอบนึงอะ นอนโรงพยาบาลสองสามวันแล้วก็กลับมาอยู่พักฟื้นที่บ้านอีกประมาณโหเดือนหนึ่งอะ เล่นสักขาเขอเจ็บไปหมดเลย ก็เลยกลัวนะฮะก็ทุกวันนี้ก็ขี่แบบเบาๆพอนะฮะไม่อยากขี่เร็ว โอเคถึงบ้านแล้วแหละ เดี๋ยว อ่ากินข้าวแล้วก็ เรา ก็ลงไปเที่ยวกันนิดนึงนะแต่ช่วงนี้เที่ยวไหนไกลก็ ไม่ค่อยได้ ก็เอาเป็นอันว่าเที่ยวใกล้ๆบ้านแล้วกันโอเควันนี้ก็ได้ปล่อยหนูอีกสองตัว บ๊ายบาย